เอาละ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ผมจะมาแข่ง Beyblade กับไอ้บักเคน
มาครับ อันนี้ของผมนะค่ะ
ของของผมเป็นมังกรฟ้าร่างสาม
ของผมเป็นมังกรฟ้าร่างสอง
มึงมึงมึงโชว์ถูกไหมเนี่ยอ๋อถูกถูก มังกรฟ้าร่างสอง มังกรฟ้าร่างสาม เฮ้ยเอ็งโชว์ไม่ถูก
ปลาไอเกียน
ช่างช่าง
มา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 เร็วเร็ว อืม
three two one go shoot มึง shoot ก่อนกูไอ้เหี้ย
อืมชิบหายแล้วมึง ดูท่าเหมือนจะโอ๊
ไอ้เหี้ยตีจนกูออกเลยกูตีมึงนะเนี่ย
ย
กูตีมึงจนไอ้เหี้ยตีโคตรแรงอ่ะ
กูมึงตีกู ล้มในสนามส่วนมึงออกโดนกูตี
Three two one go shoot
เดี๋ยวเอาใหม่ไอ้แก้ว
ผมจะอ้ออ้อไอ้เหี้ยโคตรเจ็บอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ที
เดี๋ยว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  มา
ทีโอ้ยไอ้ควายมึงชูดผิด โอกาสอีกรอบหนึ่ง ถ้ามึงชูดผิดกูชนะ Three two one go shoot อายายายา อายา
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
อาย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 า อาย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 า
เอาใหม่ไอ้เกน ไอ้นี่นี่เงี้ยเงี้ย
Three two one go shoot
ไอ้เหี้ยออกสนาม
สนามมีโอกาสอีกครั้ง
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เคน ไปไปสิ
เจ็บอยู่นะของกู
ของกูไม่ใช่สายโจมตีแบบมึงอ่ะดูตูดดิ
ตูดมันเป็นสายป้องกันอะดิ เป็นตูด
สายป้องกันพ่อมึงอ่ะสายนิ่งเว้ยเฮีย
เปลี่ยนตูดกลับไปนี่ป่ะ
เอามานี่ เอามานี่
มึงจะเอาตูดมึงจะเปลี่ยนตูดกับกูเหรอ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เปลี่ยนตูดกลับไปนี่
เออผมขอลองตูดก่อน นี่ตูดนี้
เห็นไหม นี่นะคะตูดผมนะคะนี่ตูดที่ผมใช้เป็นสายโจมตีนะคะ
โอ้โหสีโคตรเข้ากันอ่ะเอง
เออ
ไม่เหมือนเรียงสีเลยอ่ะ
เออ
สีโคตรเข้ากันอ่ะ ตูดเฉียงนะครับ
ตูดเฉียง มาเร็วๆๆตูดใส่ไม่สนิท อู้โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม โอ้ยเหี้ยแตกเลยมึง
ฮะ
โอ้ยชิ้นส่วนกูแตก
ไอ้เหี้ย เป็นไง
เออนี่นะคะชิ้นส่วนแตกนะคะ เนี่ย
ชิ้นส่วนระเบิด นี่กูอยากลองว่ะ
มึงจะทำอะไร
กูอยากลอง
อย่าไอ้เก
อย่าเหี้ยอะไรดู ไอ้เหี้ยใส่ได้เฉย ใส่ได้
เฮ้ยมันเปลี่ยนได้ไง
อืมมา มาเลย
เดี๋ยวเอ๊ะ
แดงแดงฟ้าม่วงสีตา
มันไม่มีม่วง
ไอ้เหี้ยไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง กูโอ้ยควาย
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปมึงได้เหลืองแหละไอ้เกน
Extreme Over
ระวังคลิปมึงเหลืองด้วยนะ
เหลืองอะไร เหลืองมันต้องแก้ผ้าเว้ย
มึงก็แก้ผ้าดิคลิปมึงเหลืองแน่โชว์หำกึ่มตุ่มตุ่มไอคลิปเกมเหลืองไหม
ทำไมมึงไม่ชัวร์
คลิปเกมมึงเหลืองไหม
three two one go shoot
เดือมึงไฟ
ไปเลย ไปเลย
ติง ติง
เออ over finish กูชนะ
เอาใหม่ ตูดนั้นมันเหมาะกับของเองเว้ย เองลองอันนี้ดูดิกับอันนี้
กูไม่ลอง
ลองดู
ไม่ไม่ไม่ ใครวะ
ไม่รู้ช่างหัวมันไม่ใช่แม่
คุณเป็นใครครับ
เร็วๆไอ้เกน
แป๊บนึงกูจะเอาตูดอันนั้นกูจะใช้ตูดนี้แหละ ตูดนี้ดิ
เอาเร็วๆ
อย่ารีบ
เดี๋ยวตบแม่ง เออ
สมน้ำ
หนึ่งสองสาม สี่ โอ้ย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 
ยา ยา เล่น
หนึ่งสองสาม
เอาของกู ของกูเป็นของเท beyblade x อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เออเหี้ย
ไอ้เหี้ยรอยนี้มาจากไหนอีกวะเนี่ย
ไม่ใช่รอยของกูบ่
ไอ้เหี้ยหนึ่งสองสาม
อันนี้รอยกูแน่เลย เนี่ย
สี่ไอ้เหี้ยสี่อันเลี้ยวเลย
อันนี้รอยกูแน่
ไม่รู้อะเอ้ยเอาเอาชิดชิดเอาชิดชิด
น่าจะรอยกู ไอ้รอยพวกเนี้ยกูจำได้ของกูมันจะเป็นชิดๆแบบนี้แหละ
three two one
เอาไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้พูดว่า go shoot เลย
เออ
เหี้ย extreme
หนึ่งสองสาม มา
three two one go shoot
แตก
เฮ้ยเอ็งใช้ Extreme Dash เหรอ
เจ๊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 
ได้
หนึ่ง
อุ้ย
สองสาม อะไร
ของกูเป็นรอยเหมือนจะหักเลยว่ะ
มาไอ้เกนรู้
เป็นรอยเหมือนจะหักเลย ตรงเนี้ย
เอาเลยไอ้เกน กล้วยว่าขึ้นมา
Three two one go
สตาร์ทเจน แพ้กูอีกแล้ว
Over finish ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
ไม่โดนขยับไหมขยับขยับ
เขาลองเอียงข้างดูไหมแต่ตัวกู
Three two one go
ตัวกูลงก่อนมึงถึงได้เปรียบแน่
ได้เปรียบเหรอจ๊ะ ได้เปรียบเหรอจ๊ะ เอ็กซ์เอ็ม over finish กูชนะ
เอาก็มึงลงหลังกูกูลงก่อน
เอา
จริง
มึงลงก่อนกู
ไม่ใช่ไง
มึงลงก่อนกูแต่กูลงหลังมึงทำไมกูอยู่นาน
เอา
มึงอย่ารีบ ไอ้เหี้ย Extreme Dash Extreme Dash ไอ้ Extreme Dash Three two one
ก็
go
ชุด เอาใหม่เอาใหม่
ออกนอกสนาม
ออกนอกสนามเอาใหม่เอาใหม่
โอกาสครั้งหนึ่งถ้าออกนอกสนามอีกมีโอกาสแพ้ เอาให้หักรอเล่นรอเล่น
ฮะ
อันนี้มันคือที่ชูดที่อะไรวะ ที่ชูดแม่งโคตรไม่เหมือนอะ โคตรสั้นใส่ได้ไหมวะ
หนึ่งสองสาม
ใส่ไม่ได้ เออที่ชุดของปลอม ที่ชุดของปลอม ที่ชุดของปลอม
ไปแกเร็วๆ
ไอ้เหี้ยใส่โคตรเหี้ย โอเค
ไป
ได้ไหนสายนั้นวะกูลองกากากก่อนกูอยากกาก กูอยากลองกากาก
นี่ชุดมันเป็นสีขาว เอาไอ้แกน
เดี๋ยวกูใส่ผิดด้าน
Extreme Flower อีก เดี๋ยวเกิดไฟเยอะหลังสอง
ไหนไหนของกู
เดี๋ยว
ตรงไหมกล่อง
ไม่รู้ดิ
อืมตรงแล้ว
โอโอเค
อยากลองแล้วอันนี้ Three two one go
โอ้ยยัง
ไอ้บุญหา อย่าอย่าอย่า
มึงชนะหรือกูชนะ
มึงกูมึงชนะ
เย้ เดี๋ยวไป มาเอฟตีน
เอฟตีนพ่อมึงอะ Ready set
เอา
เอา เอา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 
กูจะใช้แดนดื้อ
เด่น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 แปลว่าเต้นเต้นเต้น
อ่ะ
Ready set three two one go
เอา
ออกออกทั้งคู่ออกคู่
ออกคู่ของกูล่วงใส่ขากู
เอาของกูไปปัดอันเก่าไอ้เหี้ย
แล้วมึงจะแยกร่างทำไมเนี่ย
เรียกร่างอะไร
เนี่ย
เนี่ย
เออ แล้วก็เอามาเองเอาเอามาสู้สามพันเลยไหม
ฮะ
ถ้าถ้ามีคนมาบ้านเราอีกเพิ่มหนึ่งคนนี่คือยังดีนะเนี่ยครบสามอันดีนะถ้ามีสี่คนก็เอาอันเก่าเล่นด้วย
ได้
สามเจ็ดสี่ เอ็งจะเอาจริงดิชูสองอันเลยเหรอ กูคิดว่าแต่มึงจะชูสี่อัน ไม่ใช่กูก็คิดว่าแต่มึงจะชูสามอัน
ไปชูชูหาพ่อมึงอะสามอัน
นู่นไงอันเก่าด้วยปิ้งปิ้งปิ้งตำตำชิงชองเย่เย่เย่ ป้าไอกิน แปดเอาดีๆนะเออมันตก
แล้วก็ไฟเยอร์ Three two one go ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกูชนซ้ำ
กูว่าอย่าเถอะอย่าพูดสองอัน
กูว่างั้นแหละ ชุดสองอันมันต้องใช้ หนึ่งคนในการเล่นแล้ว ที่เขาเห็นในคลิปหนึ่งเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่ชุดสองอันพร้อมกัน
อืมต้องใช้แบบนี้
เออมันต้องถอด มันต้องใช้แบบอันนี้แหละมันจะใช้ได้
Three two เฮ้ยพูดใหม่ Ready set
Three
Three
two one
two one go
go shoot อืมอืมอืมกูไม่ได้ใช้แดนนะเนี่ย
เดนอะไรวะ
ก็อันนั้นไงไอ้ที่มันวิ่งรอบสนาม
เอ้ยมึงโดนกล้องไอ้ควาย
ระวังของกูมันเด้งใส่กล้องมึงนะ
ช่างมาก three
Three two
คลิปกี่นาทีไอ้เหี้ยสิบสองนาทีเละไอ้เหี้ย three two one go
ไอ้เหี้ย
นมกู
ไอ้เหี้ยของกูมันแรงจังวะ ของกูมันแรงกว่าของมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเคน
ฮะ
ดูนี่
อันนี้ของใคร ของใครทำมึง
ของมึงนั่นแหละ
ของกูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูดิ
กูถามหน่อยของกูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ของกูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอไอ้แกน
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยของกูแม่งแม่งชอบอยู่นิ่งๆเด้อไม่ชอบตีคนอื่น
แต่ของกูน่า
แต่แม่งแต่ถ้ามันพุ่งไปตีใครมันจะตีโคตรแรงอ่ะพุ่งกระเด็นอ่ะ
แต่ไม่ใช่กูตีมึงออกสนามบ่ มึงลืมพูดทีทูวัน พูดไหม
ไล่กันย่าย่าย่า กูทนพื้นขรุขระได้ว่ะ
หนึ่ง สอง สาม
สาม สี่ ห้า
โอ้ย
ชุดผัด
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า three ready set three
Two
two one
one go
shoot
มึงอย่าเอียงสนามไอ้กินกูไม่ถนัดเอียงสนามแต่มึงแพ้กู
เฮ้ยของมึงของปลอมไหม
โอ้ปลอม
ของปลอมมันจะขยับอันนี้ได้ของปลอมไอ้เหี้ย ดูดิของปลอมมันจะขยับอันนี้ได้ ของกูมันเป็นของแท้มันขยับมันไม่ขยับปุกตรงนี้นะ ทำไมมันลื่นจังวะ เหี้ยของกูของของแท้
วีพาวเวอร์
ไอ้เคน อย่าสิ
Three two one three power
ลองให้ไป
เพิ่มโปรตีนมาแล้ว
ไอ้เหี้ย แม่ง
พอกูโคกสนามไง อุตาอุตา กูบอกแล้วของกูเป็นสายเบสิก
ช่างมัน กูอยากได้ที่ชูดแบบสายว่ะ มันชูดง่าย
บอมมาเรียบอมมาเลย เอาใหม่เอาใหม่
เออเออโอ้ของกูเจ็บกว่ามึงอีกไอ้เหี้ย
จริง
กูอยากได้ที่ชูดแบบสายมันชุดง่ายแต่ไม่ต้องใส่ แต่แต่อัน
เร็วๆไอ้กิน
ที ทู วัน
โอ้ย
go เออเออเห็นไหมถ้าของกูมันเล็งใครมันจะโจมตีคนนั้นหายเลย
เอาดีๆนะไอ้แกเดี๋ยวกูกลับบ้านไปข้าวกูเหลาได้นี่กูเหลาให้มันแหลมๆเลยนะ
ฮะมึงจะเหลาเหรอ
กูจะลองเหลาดูถ้ากูเหลาได้นี่กูเหลาไปนั่งนานแล้วนะกูจะเหลาให้มันแหลมๆมันจะได้ผลโคตรแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวของมึงมันเป็นอันที่สองจริงไหมวะ อ๋อ ฮะมึงเล่นมาหลายอันแล้วเหรอเฮ้ยลองสลับตูดกันไหม
อัปปะล่ะ
มาดิ
เอ๊ะ มาดิ
ของกูสลับ
เอ้ยเฮียไม่โคตรลื่นเลยเว้ยตัวเนี้ย ไม่ทำลูกมังกรขยับได้ด้วย
มาดิฮะ เออช่างช่างมันเดี๋ยว
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเอ๊ะ
ที ทู วัน go กูอ่อนแรงเอาตูดเดิมดีกว่า
ก็นั่นแหละเฮีย ตูด ตูดนิ้วโคตรโหดเลยเด้อเอาจริง
เออตูดนี้มันแหลมเนาะดูดิ มันแหลมนิด
แหลมแค่นิดเดียวแต่โคตรโหดอ่ะอีเหี้ย น้อยแก
กูว่ากล้องไม่ตรงและกล้องไม่ตรงแล้วกูเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ากล้องไม่ตรง
ไอ้เกณฑ์เร็วๆ
กูว่าปิดคลิปก่อนไหมนานแล้วสิบเจ็ดนาทีแล้ว
ไม่เป็น